องทดสอบว่า อาร์ โอ วี สร้างห้องแข่งกันได้ด้วย ขอบคุณพี่เอด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลย วันที่เหน็บหนาว ผมจำได้แล้ว ขอบคุณพี่เบียร์พักด้วยนะครับ ไม่ใช่พี่แบ็คพิงค์ เดี๋ยวก็จนกว่า เน็ตเราจะใช้ได้อะ แต่ตอนนี้เน็ตใช้ไม่ได้ กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ เธอให้เธอขอฉันก็ทำ Restart น่ารักจัง วันนี้ยังไม่ฝันเลยครับ ฝันอะไรก็ไม่รู้เมื่อคืน ฝันว่าจะไปไปเที่ยวภูเขา อาร์ โอ วี อาร์ โอ วี แบบติดพัน อืม ขอบคุณม้าหมุนด้วยนะครับ โอ้ ชิงช้าสวรรค์ โอ้ ขอบคุณช้างจากพี่เบียร์พักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ Hi Hello แว่นใหญ่กว่า ใช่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  ดีครับ ขอบคุณพี่แนนนะครับเมื่อกี้ พี่แนนทีมนี้คุณไข้นะครับ ขอบคุณนะครับ อยู่แบบเงียบเหงาวิเวกวังเวง เมื่อวานเขียนคิ้วไปข้างหนึ่งใช่ไหม เมื่อวานพี่แก๊ปเขามาส่ง อ่า มาส่งของที่พี่พี่ เอฟ ซี สั่งมาให้ใช่ไหม แล้วเขาก็ตลกอ่ะ ขอบคุณพี่อัญชิสาด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีคิ้วข้างเดียวไง ผมก็เดินไปแบบนี้เลย สวัสดีครับ <laughs> ฮาติงอะ ใครอ่ะ คนที่ส่งใครอ่ะ อัปเดตแล้ว ปิดอัปเดตไปแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย ขอบคุณชิงช้าสวรรค์จากพี่หญิงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไลฟ์นานๆ ไลฟ์นานๆได้ไหม ค่อนคำนอนหลับครับ เจอ นอนหลับคาไดโนเสารัส ออรัช ไม่ยังคอมมาแต่ออรัสทั้งเครื่องเลยนะ ไปสู้ราคาไม่ไหว เป็นแสน อุ้ย ไม่ถึง ขอนแก่นฝนไม่ตกครับแดดออก น่าจะเกี่ยวกับเน็ตบ้านเราไม่เกี่ยวกับคอม เอ้ย มาแล้ว สุดจัด จะให้ได้บ่น เปิดฟังเพลงนี้ดีกว่าครับ ชื่นชอบ
ไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้างวันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นร้อยเธอบินกลับมาอีกครั้ง
เธออยู่แห่งไหน เธอได้ยินไหม ฟ้าสีครามที่สองเรานั่งมองในวันที่สุขใจ วันที่เหน็บหนาว เปลี่ยนเป็นสดใสแต่เธออยู่ไหน จะ
จะบินกลับมาไหม เธอได้สอนให้ฉันได้กอด
ก็จนหัวใจที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรัก มันมีค่ากว่าสิ่งใด แต่ลมหนาวพัดมาเธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์หน่อย สักประมาณ สองสามสี่คอมเมนต์ โอ้มีคอมเมนต์จากผู้ชายมาด้วย เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่หลงรักคุณปายปาย ทำไมน่ารักจัง จะติดตามและเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ ขอบคุณครับ
อยากมีใครสักคนดูแล มองที่ตรงหัวใจฉัน ยังมีที่ว่างให้เธออยู่นะ โสดฉันโสดในตอนนี้ ยังไม่มีใครให้เดินควงแขน โสดฉันยังไม่มีแฟน เธออยากจะลองคบดูไหม โสดฉันโสดในตอนนี้ เธอจะมีใจให้บ้างหรือเปล่า เธอรักไม่ใช่แค่ชั่วคราว ตลอดชีวิตเลยได้ไหม อย่าบอกว่ารักใคร นอกจากฉัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ผลักดันซิงเกิลที่สอง เดี๋ยวซิงเกิลล่าสุดแล้วกันครับ เสียอาการ ขอบคุณ ห้าล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกวิวครับ มีพี่ออยแสงสินมาคอมเมนต์ด้วย เสียแล้ว เสียแล้ว <laughs> มีพี่คนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า เราเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่แอบน้อยใจแฟนตัวเอง เพราะแฟนสนใจแต่นุกกับปาย แต่พอวันหนึ่งเปิดใจคุยกับแฟน แฟนเลยเล่าเรื่องราวของทั้งสองคนให้ฟัง จนตอนนี้ติดหนักกว่าแฟนอีก
ฉันสั่น
แฟนเราผู้ปั่นวิวให้นุกกับปายทุกๆวัน
เธอมาทำให้ใจฉัน
ตอนนี้เรามีอีกคนที่ปั่นทุกวันเช่นเดียวกัน ไว้มีโอกาสจะพาแฟนไปคอนเสิร์ตนุกปายนะ
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย ลดลดความน่ารัก
แฟนไม่ได้บังคับมา ผมมาเอง ขอบคุณครับ คุณครูสวัสดีครับ คุณครูสวัสดีครับ
ไหมว่าใจ
ผมยังไม่ได้ไลฟ์สดคู่กับครูเลยนะ มีแต่ไลฟ์คู่กับพี่วีอะคุณครูอะ
แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย
โอ้โอ้โอ้ย
โอ้ยอย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอทีไรเป็นฉันกระวนกระวายทุกๆทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไงดีมันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ช่วยกันผลักดันผลงานเพลงนี้ครับ ถึงโฆษณาจะยาวแค่ไหนทุกคนก็ไม่เคยข้ามโฆษณาเลย ถึงเพลงนี้จะไม่ติดมาแรง ถึงเพลงนี้จะยอดวิวไม่เยอะ แต่มันเป็นเพลงของพวกเรา ของทุกๆคนที่ทุกคนช่วยกันผลักดันผลงานเพลงนี้ขึ้นมาครับ ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ได้มีเพลงนี้ ขอบคุณครับ
เธอรู้ไหม
ว่าใจฉันมันเจียนละลาย แค่เธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตาย โอ้โอ้โอ้
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหม
จ้องตาเธอทีไรเป็นฉันกระวนกระวายทุกๆ ขอบคุณพระเอกมิวสิกคุณนุธนดลด้วยครับ <laughs> เพลงนี้ก็คำร้องทำนองจากพี่นิกเลยครับ
ฉันควร
แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไร กีตาร์ เบส
เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
กลอง แล้วก็คนมิก ขอบคุณพี่ๆวงวับ วงวับด้วยนะครับ
เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเ
มาจากการ create ของพี่ๆเขาเลยครับ
อู้งานหรือเปล่าเนี่ย คุณครับ กลับบ้านได้แล้ว เสร็จงานแล้ว
อย่ามาทำน่ารักตรงนี้ มันไม่ดีรู้ไหม จ้องตาเธอ
ที่ไร เป็นฉันกวนกวายทุกๆทีอยากจะบอกรักเธอแล้วให้หมดแล้วตอนนี้ฉันควรทำไง ดี
มันเสีย
ขอข้างกันก่อนละกัน
เธออยู่ตรงนั้น ยืนอยู่ข้างฉัน
ฉันไม่เคยแม้จะฝันว่าฉัน
หาหาเธออยู่ไหน ฉันยังคงรอเธออยู่ วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นร้อย
ให้เธอบินกลับมาไป
แล้วนับต่อจากนี้จะมีแต่น้ำตาแห่งความสุขที่ไหลรินออกมาด้วยไออุ่นจากเราสองคนด้วยรัก ฤดูกาลอบอุ่นแล้วกลับมาได้ไหม
โอเคครับ เก็บไว้ในใจไม่พอครับ ผลงานเพลงจากทางบ้านที่ขอกันเข้ามา ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว
กับคนบางคน
เก็บไว้ในใจ
ไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำ
เดี๋ยวเราลองมาอ่านคอมเมนต์ดู ครับได้ข่าวว่าคอมเมนต์จี๊ดจ๊าด คอมเมนต์ของเพลงนี้นะครับ ฉันอยากจะเก่งให้ได้สักครึ่งของเธอจัง
เก็บไว้ในใจไม่พอ ภาพที่เธอยิ้มมันยังคงติดตาฉัน ภาพ เธอคำวันนั้น เธอช่างดูสดใสทำไมมันถึงต้องเป็นฉัน ที่ยัง
ฉันแหละบอกว่า
ได้ขึ้นใจ
ก็ไม่รู้ว่าเธอลืมฉันไปหรือยัง
ไปทำไม
เพราะตอนนี้ฉันกลับมาจำเรื่องของเราได้ทุกอย่าง
ก็ไม่รู้ว่าเธอลืมฉันไปหรือยัง ตั้งแต่วันที่บล็อกกันทุกช่องทาง คนที่ลืมที่เธอเคยบ่นอยู่ทุกวัน ตอนนี้มันกลับจำได้ทุกอย่าง
คนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็ทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ฉันลองที่จะลบ ลองที่จะลืม ลองกลั้นใจลืมเธอไปแล้วไปทักคนอื่น แต่ก็ทำไม่ไหวฉันลืมเธอไม่ไหว ไม่รู้ต้องทำยังไงเปิดดูไอจีเธอมองหารูปของเราพบว่ามันหายไปไม่เหลือแม้เงา ตอนที่เธอลบมันเธอคิดถึงใจของฉันบ้างหรือ
ฉันอยากจะเก็บให้ได้สักครึ่งของเธอจัง
เฮ้
ฉันก็เพิ่งจะรู้ว่าใจของคนอย่างเธอดำ ฉันจะไปมีสิทธิ์อะไรที่จะไปห้ามให้เธอทำ ถ้าอยากจะลืมเธอก็แค่ลืม ฉันไม่ได้ขอให้เธอจำ ไม่ขอให้เธอฟัง คนบางคนเก็บไว้ในใจก็คงพอ แต่ที่เธอทำดูเหมือนมันง่ายมันกลืนน้ำลายให้ลงคอ ส่วนฉันมันยัง move on ไม่ได้ยังหมุนเป็นวงกลมล้อที่ฉันจะพูดก็คือคิดถึงฉันหวังว่ามันคงตรงคอนะ
คนเก็บไว้ในใจไม่พอ
ต่อให้เธอ
หลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี
เธอทิ้งตัวฉันไป
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมป๊ายปายโอริโอชั่วโมงนี้ครับ
เธออยู่แล้วกับคำที่เธอมันลวงหลอก
ร่างกันของทีมแมนดาวได้ครับผม
ทำให้รัก
ส่วนนะของป๊ายปายโอริโอก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
หลอกกันเธอทำ
ขอบคุณช้างจากพี่คิมเม่ด้วยนะ
เมื่อคน
ขอบคุณเบอร์ชินน้ำขอบคุณของ
ฉัน
ทุกๆชิ้นของรางวัลทุกๆชิ้นเลยครับ
จะรั้งเธอ
ไว้ทำไมเมื่อคนที่รอไม่บอกไม่รู้ตัว
คำที่บอกให้รอจากใจด้วยฉันกลัว
เธอนั้นมาหลอก
เพราะเธอนั้นบอก ก็เคยเป็นคนที่รักแต่อีกสักพักแล้วเธอก็ไปในการกระทำทั้งหมดเท่านั้นไม่อยากไปหวังคำพูดอะไร
หรืออันที่จริงไม่มีฉันอยู่
คำพูดฉันมันไม่ค่อยจะถูกเธอโกหก
เธอลวงหลอก เธอบอกเธอทำเพื่อฉันทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่มีสักอย่าง บางครั้งที่บอกไม่รักคนอื่นและหันไปบอก
ได้พอจะลืมและเขาไปก่อน
และทิ้งฉันเอาไว้ที่ตรงนี้
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่า ฉันเอาไว้ที่ตรงนี้ สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก ฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย สุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป แต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้ว กับคำที่เธอมาลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้าย สุดท้ายต้องทำไง เมื่อคนคิดจะไป ก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้ว สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป แต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้ว สุดท้ายแล้วเธอไม่โก กับคำที่เธอมันลวงหลอกมาบอกกันทำให้รักยิ่งมองออกเธอหลอกกันเธอทำร้าย สุดท้ายต้องทำไง
เฮ้
เมื่อคนคิดจะไป ก็คงไม่รักฉันไม่รักเธออีกแล้ว
ก็เคยมีคนคนหนึ่งที่บอกว่ารักฉันมากมายอยากจะทำให้หายเศร้าเพื่ออยากได้เราข้างกาย
ไปเลยนะ
สุดท้ายก็มากดดันมาโกหกกันแบบหน้าตายและเรื่องทั้งหมดก็ดันมาจบมันเชิงตลกและน่าอาย
ว่าไง
เขาจะถ่ายรูปเขาเอาของมาให้
เอาอะไรอ่ะ
ไปเลย
อ้าวไลฟ์สดอยู่ งั้นเราก้อนคำมานั่งนี่ก่อนเลย
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รัก
ถ่ายรูปแป๊บเดียว
ฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย สุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป แต่อันที่จริงฉันไม่รักเธออยู่แล้ว
ก้อนคำง่วงนอน ก้อนคำง่วงนอน
วัยรุ่นรินมาคนไหนอกหักส่งเสียงสักหนึ่งที
จัด
ใครเคยโดนหลอกบ้างฮะ สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหกแต่ลืมบอกกันว่าไม่รักฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป บอกกันเธอใจร้ายสุดท้ายแล้วเป็นไง เธอทิ้งตัวฉันไป
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลย จะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำว่ารัก สาวเปย์ขอบคุณนะครับ
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันไว้ใจ
เป็นเพราะฉันวาง
เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารัก
ที่เธอบอก
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า
เปล่า
จริงหรือเปล่า
เปล่า
ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา
มา
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ คำคำเดียวที่ทำให้ทั้งชื่นใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่าเท่ากัน แต่คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้อยู่อย่างนั้น คือคำว่ารักคำเดียวที่ต้องการ ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เชื่อใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใคร ด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแพ้คำพูดว่ารัก ได้ไหม คนดีถ้าคิดจะบอกรักกัน ช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ
เท่านี้ที่อยากขอเธอ